อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองชี้แจงการยกเว้นระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีเร่งทำระบบห้องประชุมทำเนียบรัฐบาลมีความโปร่งใสและได้ต่อรองราคาให้มีความเหมาะสมมากที่สุด นายมณฑลสุดประเสริฐอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองนำผู้บริหารบริษัทอัศวโสพลจำกัดและห้างหุ้นส่วนจำกัดพัฒรุ่งโรจน์ชี้แจงการปรับปรุงทำเนียบรัฐบาลประกอบด้วยตึกบัญชาการหนึ่ง สองบ้านพิษณุโลกและปรับปรุงภูมิทัศน์และระบบสาธารณูปโภคต่างๆรวมสี่สัญญาโดยมีการทำสัญญาสามสัญญายกเว้นงานปรับปรุงและติดตั้งระบบโสตทัศนะ และระบบไฟฟ้าห้องประชุมเนื่องจากมีรายละเอียดอุปกรณ์และราคาที่ต้องมีการต่อรองราคาโดยดำเนินการตามคำสั่งสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเสนอเรื่องขออนุมัติโครงการพัฒนาปรับปรุงทำเนียบรัฐบาลและบ้านพิษณุโลกและขออนุมัติยกเว้นการปฏิบัติตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ส่วนราคาไมโครโฟนยอมรับว่าราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเป็นราคากลางที่บริษัทเสนอไม่ใช่ราคาซื้อขายจริงโดยภายหลังการเจรจาต่อรองบริษัทได้ปรับลดราคาลงร้อยละสามสิบห้าเหลือราคาตัวละ เก้าหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทพร้อมลดราคาอุปกรณ์ส่วนควบทำให้ราคารวมทั้งหมดต่ำกว่าที่ประมาณการไว้เบื้องต้นสามารถประหยัดงบประมาณลงได้กว่า สิบสี่ ล้านบาทและยืนยันยังไม่มีการจ่ายเงินล่วงหน้าร้อยละสิบห้าตามที่เป็นข่าวซึ่งการดำเนินการทั้งหมดได้เปิดเผยรายละเอียดผ่านเว็บไซต์ของกรมมาโดยตลอดจึงขอให้มั่นใจในความโปร่งใสและพร้อมให้มีการตรวจสอบ